รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่รายการสุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ บ่ายโมงสิบนาทีทุกวันศุกร์ทางช่องห้านะคะ วันนี้เราเริ่มต้นเรื่องแรกด้วยความสุขของเด็กๆกันค่ะ เด็กๆถ้ามีภูมิคุ้มกันที่ดีมีความสุขแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเราตามไปเข้าค่ายกันเลยค่ะ ค่ายสัญญาใจสายใยครอบครัวที่จัดขึ้นเพื่อผู้ปกครองและเด็กๆค่ะ น้องๆและผู้ปกครองโรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์เข้าร่วมค่ายสัญญาใจสายใยครอบครัวพร้อมกันเป็นครั้งแรกค่ะ เพื่อรับทราบความรู้ด้านยาเสพติด การป้องกันการท้องในวัยเรียน ข้อดีข้อเสียในการเล่นเกม รวมถึงการสานสายใยในครอบครัว
จริงๆแล้วคุณแม่ไม่เคยเข้าร่วมกิจกรรมอะไรเลย เราก็เป็นครั้งแรกก็รู้สึกภูมิใจรู้สึกสนุกสนาน ได้เรื่องความรักความอบอุ่น แล้วก็เกี่ยวกับใช้ชีวิตประจำวัน ว่าจะต้องสอนลูกยังไง จะต้องทำยังไงให้ลูกเข้ากับครอบครัวได้กับผู้อื่น ก็คือคงจะต้องเอาไปสอนไปคอยเตือนใจเขา ถ้าเกิดทำอะไรพลาดไป
พูดง่ายว่า เหมือนกับแบบเราเลี้ยงลูก ช่วงเราไม่อยู่อะฝากไว้ที่ร้านเกมดีนะคะได้อยู่ใกล้กับลูก ค่ะค่ะแล้วเราได้ดูพฤติกรรมของเขาได้เห็นแบบเวลาเขาเล่นกับเพื่อนยังไงเข้าสังคมยังไง
ก่อนหน้านี้หลายครอบครัวมีเวลาอยู่กับลูกๆน้อยมากค่ะ เพราะว่าต้องทำงาน แต่หลังจากเข้าค่ายสัญญาใจสายใยครอบครัว พฤติกรรมของเด็กๆเริ่มเปลี่ยนแปลงไป
ตั้งใจเรียนขึ้นแล้วก็เล่นเกมน้อยลง มีความเข้าใจมากขึ้น แล้วก็ได้เปิดเหมือนเหมือนได้เปิดใจกันมากขึ้น
พูดง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็แบบ มีอะไรก็จะสนิทกันจะกอดจะหอมอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาเราห้ามทำอย่างนี้นะอะไรเขาก็จะฟัง
ครอบครัวที่เข้าร่วมกิจกรรมต่างบอกว่าลูกๆมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ซึ่งตรงตามเป้าหมายของกิจกรรม ที่ต้องการให้ครอบครัวและเยาวชนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เพื่อเป็นเกราะให้กับเยาวชนจากสิ่งยั่วยุต่างๆค่ะ
เราก็ต้องการที่จะเป็นการปลูกฝังนะคะทักษะ ในเรื่องของการ ใช้ชีวิตนะคะของของเด็กและเยาวชนอย่างสร้างสรรค์ในทางที่เป็นประโยชน์นะคะ ให้เด็กรู้มีความรู้เท่าทันในเรื่องของสื่อ จากภัยจากสื่อออนไลน์นะคะหรือในเรื่องของเท่าทันในทักษะชีวิตในเรื่องของทำอย่างไรที่เราจะไม่มีการพลาดพลั้งแล้วเกิดปัญหาในเรื่องของ การตั้งครรภ์ในวัยรุ่นขึ้นมา
โรงเรียนนาคนาวาอุปถัมภ์ถือเป็นโรงเรียนนำร่องที่สร้างให้เกิดการเข้าค่าย แล้วก็มีการนำเด็กเยาวชน แล้วก็ผู้ปกครองรวมทั้งคุณครูเนี่ยมาร่วมกันรับรู้อบรม แล้วก็มีการปลูกฝังเด็กในด้านต่างๆ จะเป็นเรื่องด้านคุณธรรม จริยธรรมนะคะ แล้วก็รวมทั้ง ข้อที่เป็นปัญหาของทางสังคม และเราคิดว่าเด็กก็ควรจะต้องทราบว่าจะเดินอย่างไรที่จะเป็นในทางที่ถูกทางไม่ไปกับสิ่งที่ยั่วยุในสังคมค่ะ
ค่ายสัญญาใจสายใยครอบครัวกิจกรรมสร้างสรรค์ของกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ต้องการให้สายใยในครอบครัวเข้มแข็ง เพื่อเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดให้กับเยาวชนค่ะ
ครอบครัวคือหน่วยสำคัญที่คอยกำหนดทิศทางชีวิตให้กับเด็กๆนะคะ และสำคัญที่สุดก็คือความรักและความใส่ใจใช้เป็นสิ่งที่นำทางไปค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ